สวัสดีครับชาว FC ทุกท่านนะครับ เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้เรามาดูแบบวงจรง่ายๆนะครับ เรามาอ่านวงจรหรือการไล่วงจร ระบบ Lighting โดยควบคุมด้วย Lighting Control Box แบบ Manual แบบ Manual ในที่นี้ก็หมายถึงว่าควบคุมโดยใช้ Magnetic แล้วก็ใช้ Push Button ในการเปิดปิดนะครับ ซึ่งมันต่างจากระบบ Lighting Control ที่เขาควบคุมด้วยเหมือนระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถ ควบคุมโดยใช้ scene หรือ timer ในการเปิดปิด แล้วก็ทำอะไรได้อีกหลายอย่าง แต่นี้นะครับเป็นการควบคุมโดยใช้ ระบบ Magnetic หรือเขาบอกว่า เป็น Control Box ที่เรา wiring ขึ้นมาเองนะครับ ในการเปิดปิดวงจรแต่ละวงจรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า แบบนะครับที่จริงแบบเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้เขาจะเป็นโซนๆทีนี้ผมจะแบ่งเป็นบล็อกมาให้นะครับ แล้วก็ มาไล่เรามาไล่ วงจรกันว่าที่เขาเขียนหมายถึงอะไรนะครับ เรามาดูชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่าตัวนี้นะครับเป็นโคม high bay นะครับ เป็นโคม high bay และตัวนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าซิงเกิลเป็น single plug นะครับเป็นปลั๊กเดี่ยวนะครับไม่ใช่เป็นปลั๊กคู่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ โคม high bay ตัวนี้ก็คือ ใช้ตัวผู้เสียบตัวเมียตัวเมียเนี่ยเวลาเราเดินเสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งเป็น SF box นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก เดี่ยวอยู่ตัวหนึ่งไว้สำหรับเสียบเพื่อเวลาโคมพวกนี้นะครับ เวลามันเสียหายนะครับเราจะได้ถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆนะสะดวกในการเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง detail พวกนี้ผมเคยทำไว้คลิปก่อนหน้านั้นแล้วว่าวิธีติดตั้งเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูอ่านวงจรว่าวงจรแต่ละความหมายที่เขาเขียนลูกศรหมายถึงอะไรนะครับ เพราะว่า พวกแบบนะครับแต่ละ พวกแบบ การเขียนมันคนละสไตล์กันนะครับ แต่ว่าหมายถึงว่าวงจรมันก็ ใช้ ในการควบคุมก็คล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายที่เขาเขียนนะครับเหมือนลูกศรอย่างเงี้ยตัวเดียวนะครับ หมายถึงว่า1วงจรนะครับ1วงจรถ้าเราสังเกตดูเขาเขียนไว้1นะครับ1นะครับ แล้วก็3นะครับ ก็หมายความว่าแถวนี้มีใช้ circuit ที่1กับ circuit ที่3พอมาถึงนี้ปั๊บนะครับก็เขียนลูกศร2ตัวก็หมายถึงว่าเป็น2 circuit นะครับนั้นแปลว่าฝั่งหนึ่ง ฝั่งละ2 circuit นี่ทีนี้เรามาดูความหมายนะครับความหมายที่เขาเขียนนะครับ ถ้าน้องๆเห็นนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้เห็นเป็นตัวหนังสือใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าน้องๆเห็นก็เขียนตรงนี้ความหมายคืออะไรนะครับเรามาดูกันเวลาเราอ่าน แบบเพื่อที่จะ เดินท่อดึงสายนะครับหรือจะเข้าวงจรเวลาเขาสื่อความหมายอย่างนี้มันหมายถึงว่าอะไร LPF1 ก็หมายถึงว่าตัวนี้นะชื่อแผง load center นะครับ LPS1 นะครับแล้วก็เขียนว่า57-57ก็หมายถึงว่า circuit ที่ 5 กับ circuit ที่ 7 นะครับเป็น2 circuit นะครับแล้วก็วงเล็บด้วย L CB1 LCB1 ก็ติดอยู่ใกล้ๆนะครับนั่นเป็น Lighting Control Box นะครับนั่นแปลว่านะครับตัวนี้ นะครับมันมีความสัมพันธ์กัน 2 ตู้นี้นะครับมันมีความสัมพันธ์ยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลังเดี๋ยวผมมาไล่วงจรให้น้องๆดูก่อนว่า เวลาเขาเขียนนะครับเขาหมายถึงอะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวผม blank ไว้ stop ไปนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมาขยายความให้น้องๆดูอีกทีนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า แต่ละนะครับแต่ละแถวอย่างนี้นะครับมันมีมาถึง circuit อะไรบ้างก็มี 1 3 5 7 นะครับ1 3 5 7 ก็มีทั้งหมด4 circuit เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆสังเกตดูตรงนี้ลูกศรมันก็จะมี4ตัวนะครับ ลูกศรก็จะมี4ตัวแล้วก็ ตรงนี้นะครับมันจะมี คล้องนะครับมีคล้องว่า นะครับต่อไปเนี่ยตรงนี้นะถ้าน้องๆดูตรงนี้นะ มันก็คือไป circuit เดียวมี4ก็คือพูดง่ายๆทั้งหมดทั้งกรุ๊ปตัวนี้มันก็เป็นกิน circuit ที่ 1 3 5 7 นะครับก็ circuit 1จะวิ่งอย่างนี้นะครับ circuit 3ใช้2ตัวนะครับ circuit 5มันจะวิ่งแถวนี้เวลาเปิดนะครับ circuit 5 2ตัว circuit ที่ 7 ก็ 2 ตัวนะครับเพราะนั้น ท่อเส้นนี้ท่อ main ที่วิ่งมานะครับเขาจะเขียนว่าอะไรนะครับน้องๆก็มาสังเกตดูนะครับเขาก็เขียนว่า LPF1 นะครับ LPF1 หมายถึงชื่อตู้นะครับแล้วก็ circuit ที่มาจ่ายพวกนี้นะครับก็มี 1 3 5 7 และวงเล็บ LCB นะครับ แล้วก็เขาก็เขียนไว้เลยว่าสายทั้งหมดที่ใช้มี8นะครับ8เส้นขีด4ก็หมายความว่าสาย8เส้นเนี่ยขนาด4 square แล้วก็มีสายกาว4เส้นนะครับถ้าน้องๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดถ้าดูจากตรงนี้นะครับสายกาวนะครับ4คูณ 2.5 เขามีสายกาว4เส้นก็หมายความว่าไงนะครับ4เส้นก็กันก็คือมีสายของอะไรบ้างก็ circuit ที่1สายกาวของ circuit ที่1ก็กิน circuit ที่1 circuit ที่3ก็กิน circuit ที่3 circuit ที่5ก็กิน circuit ที่5 circuit ที่7ก็กิน circuit 7รวมแล้วทั้งหมด4เส้นนะครับ8เส้นนี้มาจากไหนมาก็ circuit ละ2เส้นนะครับก็คือสาย neutral และก็สาย ลายนะครับ circuit ที่1ก็2เส้น circuit ที่3ก็2เส้น circuit ที่5 2เส้นมันมีทั้งหมด4 circuit ก็เป็น8เส้นนะครับใช้ท่อขนาดนิ้ว14นะครับ ขนาดนิ้ว14นั่นหมายความว่าลายที่วิ่งนี้ นะครับที่ไป ตู้ load center เนี่ยนะครับมันก็วิ่งนิ้ว 1 4 หมดเลย แล้วก็สายที่ดึงมาในท่อ main ตัวนี้ มีทั้งหมด 8 เส้นวิ่งยาวตลอดเลย เพราะมันจะจ่ายเท่ากันหมดนะครับถ้าน้องๆดูนะครับแต่ตรงนี้ถ้าก็เขียนไว้ตรงนี้เป็น LP1 นะครับสังเกต circuit ที่ 7 นะครับวงเล็บ LCB1 นะครับสาย 2-4 ก็สายขนาด4 square 2 เส้น แล้วก็ทับ 1.5 1 เส้นนะครับก็คือที่มาจ่ายให้ circuit ที่ 7 อันนี้คือเป็น 2 เส้นพอมาตรงนี้ก็คือเป็น 4 เส้นนะครับแล้วก็มีสายกาวเป็น 5 เส้นนะครับมันก็จะวิ่งอย่างนี้ตลอดนะครับตรงนี้ 5 เส้นก็ใช้ 6 หุน 4 เส้น 2 เส้นก็ใช้ 3 เส้นก็ใช้ 4 หุนนะครับมันก็จะวิ่งตลอดนะครับเพราะฉะนั้นสื่อความหมายนั้นน้องๆก็จะเห็นนะครับตรงนี้คือเวลาเราดึงเข้าไปหาแผงตัวนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแผง 2 แผงตัวนี้นะครับมันจะอยู่ติดกันนะครับอีกแผงเป็นชื่อของ Load Center อีกแผงก็คือเป็นชื่อของ Lighting Control Box นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดึงสายเราก็จะดึงถูกตามที่พวกแบบหรือคนที่ทำ shop นะครับทำ shop ให้เราว่าเราก็จะดึงสายตามนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลา น้องๆนะครับหรือเป็นช่างหรือเป็นโฟร์แมนเวลาอ่านแบบจะจ่ายให้ลูกน้องก็จะบอกลูกน้องบอกว่าตรงนี้เราจะเดินเป็น6หุ่นนะครับใช้สาย4นะครับขนาด4 square 4เส้นแล้ว 2.5 1 เส้นมาตรงนี้นะครับ circuit ที่ 7ใช้ท่อ4หุ่นใช้สาย4 2 เส้นใช้ซึ่งเราจะอธิบายลูกน้องถูกนะส่วน main นี้วิ่งนิ้วถึง 4 สายอยู่ในท่อมีทั้งหมดนะครับมีสาย TSW นะครับขนาด4 square มี 8 เส้นนะครับรวมทั้งสาย 2.5 นะครับมี 4 เส้นนะครับรวมแล้ว 12 เส้นวิ่งนิ้ว 1 4 ตลอดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราสามารถอธิบายให้น้องๆเข้าใจนะครับส่วนฝั่งนี้ก็อีก circuit หนึ่งเป็น circuit ที่ 9 นะครับก็วิ่งมาหาตัวแผงนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะ ว่าไอตัว 2 ตู้นี้มันมีความสัมพันธ์ยังไงที่เขาเขียนว่า LPF วงเล็บ LCB นะครับเรามาดูกันว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไง นะผมจะให้ดู ตัวนี้ก่อนนะครับผมทำคร่าวๆไว้น้องๆเพราะฉะนั้นตู้นะครับเป็นตู้ตัวนี้เป็นตู้ เขาเรียกว่าแผงโหลด load center นะครับส่วนตัวนี้เป็นแผง Lighting Control Box นะครับ วิธีดึงสายนะครับวิธีดึงสายเวลาเราดึงสายสมมติว่าสาย ตัวนี้นะครับสายที่วิ่งมา หาตัวแผงตัวนี้นะครับที่แผงนะเวลาเราติดตั้งเราจะมีประกอบด้วยอะไรบ้าง เราก็มีตู้ ของตู้ control Lighting ตัวหนึ่ง ตู้ของแผง load center อีกตู้หนึ่งแล้วที่ขาดไม่ได้คือ pull box นะครับ pull box นี้คือเป็นตัวที่รวมสายตัวแยกสายนะครับอยู่ใน pull box นะครับเพราะฉะนั้น pull box กับตู้ตรงนี้เวลาเราติดกันเราอย่าให้ชิดนะครับห่างน่าความห่างก็อย่างน้อยก็1เซนนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดไอตัวฝา pull box นะครับหรือเปิดฝาตู้มันจะได้ไม่เบียดกันนะเวลาเราเปิดแล้วอาจจะติดแล้วเปิดไม่ได้นั้นต้องมีความห่างนะครับส่วนระหว่างไอตัว load center กับไอตัว ตู้ของ Control Lighting นี่อาจจะ3เซนหรือ5เซนแล้วแต่สะดวกตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้คือจะชิดกันไม่ได้เดี๋ยวเราจะเปิดฝาไม่ได้นะครับเปิดฝาตู้เปิดฝาแผงโหลดหรือเปิดฝา pull box ไม่ได้นะครับทีนี้เรามาดูว่า เวลาดึงสายเราดึงยังไงนะครับเวลาดึงสายผมยกตัวอย่างให้1 circuit กันแล้วกัน1 circuit เนี่ยมาทั้งหมด3เส้นนะครับสมมติว่าเป็น circuit ที่1นะครับ ที่1มีสาย neutral นะครับ line และ ground นะครับ มันก็จะวิ่งลงมาหาตัว pull box นะครับจาก pull box เขาก็จะแยกนะครับ ที่จะลงมาแผงโหลดเนี่ยนะครับเอา neutral กับเอา ground นะครับมาเข้าในแผง load center นะครับ neutral กับ ground นะครับส่วนสาย ตัวก็เรียกว่าสายสัญญาณนะครับหรือสายที่จะไปจ่ายวงจรของโคมเราต้องลงมาหาแผง Lighting Control Box นะครับเพื่อที่จะมาเข้าไอตัว Magnetic ทีนี้เดี๋ยวผมมาขยายตรงนี้ให้ก่อนว่า เวลาเราวายสายวายยังไงนะครับในตัว Load Center กับไอตัว แผง Lighting Control Box นะครับ ถ้าน้องๆดูนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาไล่สาย จากแผงโหลดกับ Lighting Control Box นะครับมันไล่ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนประกอบของมันก็คือมีตู้ลูก circuit ย่อยนะครับในแผงโหลด ส่วนในแผง Lighting Control Box นะครับซึ่งมันก็จะมีเบเกอร์ก็เรียกว่า mini เอเกอร์ major นะครับขนาดที่เขาเขียนว่า1โพล25แอมป์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมี magnetic นะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว เพราะเมื่อกี้เรามีทั้งหมดกี่ circuit นะครับ มีตรงนี้4 circuit บวก circuit กี่9 circuit เป็น5 circuit เพราะนั้นไอตัว magnetic ก็จะมี5ตัวแต่เขา spare ไว้ตัวหนึ่งนะครับในแบบเขา spare ไว้ตัวหนึ่งแต่ละตัวนะครับแทน circuit ที่1อันนี้ผมเขียนให้เลยก็ได้ circuit ที่1 circuit ที่3 circuit ที่5 circuit ที่7 9 และ11ไอ้11นี่คือ spare นะครับทีนี้เวลาเราวายสายนะครับระหว่างแผง load center กับไอตัวตู้ Lighting Control Box นะครับเราเอา main นะครับ main นะครับถ้าน้องๆผมจะไล่สายให้ดูนะครับเราก็ไล่ตามสีเลยนะครับเราเป็นช่าง professional แล้วเราก็ไล่ตามสีเลยครับตัวนี้ก็เป็นตามโค้ดสีนะครับออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับวิ่งเลยนะครับ วิ่งมานะครับไอ้นี้คือตัว main นะครับตัว main วิ่งมาเนี่ยมันจะมาก็เรียกว่า นะครับถ้าเราดูมาเข้าตัว terminal main ก่อนนะครับ มีกี่ main ก็เข้าไปนะครับต่อไปก็เป็นสีดำ วิ่งมานะครับแล้วก็มาเข้า terminal พักนะครับแล้วก็ต่อไป circuit ที่3เป็นสีเทาก็วิ่งมาพักก็คือวิ่งจนครบ circuit ที่11นะครับเราก็วิ่งจนครบนะครับพอเสร็จแล้วนะครับออกจาก terminal พักตัวนี้นะครับ ออกจาก terminal พักตัวนี้นะครับเราก็จะมาเข้าหัวเบเกอร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นสีน้ำตาลก็วิ่งปุ๊บมาเข้าหัวเบเกอร์ในตู้ของ Lighting Control Box นะครับจาก miniature ตัวนี้นะครับก็จะวิ่งมาหาตัว magnetic นะครับซึ่ง magnetic มันจะมีทั้งหมดหน้า contact มีทั้งหมด3หน้า contact เราก็เลือกใช้หน้า contact 1นะครับอีก2 circuit 2 contact นี่เราไม่ใช้ก็เป็น spare ไปนะครับตัวแต่ละตัว1 circuit นะครับหมายถึงว่า magnetic ตัวหนึ่งก็1 circuit นะครับ ต่อไปก็เหมือนกันนะครับเป็น circuit ที่เท่าไหร่3นะครับ เพราะว่าฝั่งซ้าย1 3 5 7 9 11นะครับส่วนฝั่งนี้เขาอาจจะไปใช้ตัวอื่นหมายถึงว่าไปใช้โซนอื่นนะครับซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้น้องๆแค่โซนเดียวปกติแล้วในตู้มันก็จะเต็มนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ ศึกษานะครับก็ต่อไปก็เป็นเมื่อกี้1ไปแล้วครับต่อไปก็เป็น3นะครับ3ผมใช้อีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีดำนะครับแต่ผมเอาสีเมจิกเป็นสีอื่นนะครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันวิ่งเข้า terminal พักจาก terminal พักก็วิ่งมาหา miniature นะครับจาก miniature ก็มาหา magnetic ตัว ที่2นะครับเป็น circuit ที่3แล้วก็ออกจากตัว magnetic ก็จะมาเข้า terminal พักนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันออกจาก circuit ก็มาเข้า terminal พักนะครับจาก terminal พักตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วจาก terminal พักตัวนี้ที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือสายที่มาจากข้างนอกก็คือสายที่มาจากวงจรตรงนี้ทั้งหมดมี ก็เรียกว่า5 circuit นะครับ1 3 5 7 9นะครับผมยกตัวอย่างว่าเป็น circuit ที่1ตัวนี้นะครับมันก็จะวิ่งลงมา จากรางไวเวถ้า น้องๆเห็นตรงนี้นะครับตรงนี้คือเป็นรางไวเวนะครับคือวิ่งรางไวเวก็คือขึ้นไปรับไอ้กลุ่มสายทั้งหมดตัวนี้ที่จะลงตู้นะครับทีนี้พอตัววิ่งลงมานะครับถ้าผม ให้น้องๆเห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ วิ่งลงมานะครับ วิ่งลงมา3เส้นก็คือ neutral 1เส้น ground 1เส้นแล้วก็เป็นสายสัญญาณก็คือสายที่จะรับสัญญาณตัว power ไปจ่ายให้กับ ก็เรียกว่าวงจรย่อยในตัวนี้นะครับ ทีนี้ สองเส้นที่วิ่งลงหาตัว ก็เรียกว่าแผงโหลดนะครับ ก็คือ เป็นสาย neutral กับสายกาวนะครับ สาย neutral ก็ไปเข้า bar neutral นะครับ ตรงนี้ก็เป็น bar neutral ตัวนี้เป็น bar ground นะครับ ground ก็มาวิ่งเข้านี้ แล้วก็ส่วนสายสัญญาณตัวรับสัญญาณเนี่ย ต้องแยกออกมานะครับ แยกออกมามาลงตู้ของ Lighting Control Box แล้วก็มาหา terminal ของ magnetic ตัวที่ 1 ก็คือ circuit ที่ 1 นะครับ ก็ วิ่งกันไปเข้า circuit ที่ 1 นะครับ เพราะว่า main เนี่ยเราถูก wiring ไปแล้ว ครับ main ที่เรามาจากแผงโหลดนะครับเราก็ดึง cross กันก็เรียกว่าเอาสายมา cross ให้มาหาตู้ของ Lighting Control Box นะครับ เพื่อมาจ่ายเป็น main เข้าไปนะครับ จ่ายเสร็จแล้วเหมือนกับเรามีตัว circuit block อยู่ 2 ตัว ถ้าตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้เบเกอร์มันมีอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะใส่นะครับ ใส่ตัวมินิย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อมาดักอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะผ่านเข้ามาส่วนตัวนี้รับ นะครับ เวลาเรากดไอตัว push button นะครับ push button หน้าตู้ตัวนี้นะครับกด push button ปึ๊บไอตัว magnetic ตัวที่ 1 มันก็จะทำงาน มันก็จะส่งตัว power นะครับที่รับจากแผงโหลดที่เรา cross มาเมื่อกี้ผ่าน magnetic magnetic เป็นตัวสวิตช์สับนะครับให้มันทำงานนะครับ แล้วมันก็จะ มาจ่ายให้กับวงจรที่ 1 นะครับ ส่วนวงจรที่ 3 ก็เหมือนกันนะลักษณะเดียวกันไปจนถึงวงจรที่9นะที่เราใช้ก็คือ wiring ลักษณะเดียวกันนะครับ ส่วนในตัวนี้เป็นพวก fuse control อะไรพวกนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงในส่วนของ power ก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าน้องๆอยากให้ผมอธิบายในของ control ด้วย ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมว่าบางคนอาจจะรู้ แต่ผมจะเน้นพวก power ไปก่อนนะครับ เพราะว่า control มันไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่กด push button ให้ magnetic ทำงานแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเวลาเราไม่ให้มันทำงานแล้วก็กด off นะครับ เป็น push button on off นะครับ เพราะฉะนั้น power นะครับที่จุดสำคัญเราต้อง cross ให้ถูกสีให้ถูกโค้ดสายเหมือน circuit ที่ 3 มันสีอะไร mark สีนะครับ เราก็จะไล่โค้ดสีให้ถูกนะครับน้ำตาลอะไรดำเทาเราก็ไล่ไปเรื่อยๆน้ำตาลดำเทาอะไร เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ถูกเวลาเกิดปัญหาอะไรได้เวลาเราเกิดปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะใช้โค้ดสายนะในการไล่สายได้ถูกว่าสีนี้เป็น circuit นี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะประหยัดเวลาในการไล่สาย ถ้าสมมุติว่าเราดึงสายสีเดียวกันเวลาเราไล่นี้เราต้องมารื้อสาย นะครับ ต้องมารื้อสายแล้วก็ ล่าช้านะครับ ถ้ามันเกิดปัญหา ขึ้นมาอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าลงไป curve สีเนี่ยเราก็จะไล่ง่ายขึ้นนะครับนั่นคือระบบ เขาเรียกว่า Lighting Control หรือควบคุมด้วย ระบบ manual ก็คือ manual หมายถึงว่าเราใช้ magnetic นะครับโดยเป็นหน้า contact ในการ เหมือนสวิตช์ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์นะครับเปิดปิดนะครับโดยใช้ push button นะ เป็นตัวเปิดปิดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะตั้งโปรแกรมปิดเปิดไม่ได้เราก็ต้องใช้คนปิดเปิดอย่างเดียวนะครับไม่เหมือนกับระบบ Lighting Control อีกอย่างที่เป็น คอมพิวเตอร์ในการควบคุมนะครับซึ่งเป็นระบบใหญ่ซึ่งผมได้ทำคลิปให้น้องๆได้ศึกษาไปแล้วนะครับว่ามันควบคุมยังไงดึงสายยังไงนะครับซึ่งคล้ายๆแต่ว่า ตัว magnetic ที่เอามาใช้เนี่ยมันคนละรุ่นกันนะครับมันคนละ เขาเรียกว่าเหมือนกับของ Lighting ที่จะใช้แบบระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคล้ายๆเหมือน PLC อะไรพวกนี้นะครับคือมันสามารถโปรแกรมเข้าไปได้พูดง่ายๆแต่ตัวนี้มันโปรแกรมไม่ได้มันต้องใช้มืออย่างเดียวนะครับในการควบคุมก็คือเป็น manual นะครับเป็นระบบ manual แต่ว่า ในโรงงานส่วนใหญ่ warehouse อะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้กันนะครับเพราะนี่ก็เป็นอีกเกร็ดความรู้หนึ่งเพื่อจะให้น้องๆได้ เรียนรู้และนำไปศึกษาต่อนะครับซึ่งผมจะปูพื้นฐานไว้น้องๆเป็น ก็ยังเป็น guideline ซึ่งสามารถเอาไปดัดแปลงหรือเพิ่มเติมนะครับหรือไป modify วงจรอื่นๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ